มันจะมีสักวันไม่มืดมน
คนเดินไหนถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อย
จะทนจะทน นี่ถ่ายวิดีโออยู่
คน
มายืนอยู่บนฟ้า
ขอนางฟ้าเจ้าจง
อันนี้นั่งกินแบบคันทรีครับ
ไป
เมื่อมาตายก็ไม่หา
นี่พวกนี้นะ
ชีวิตแลกทุกอย่าง เพื่อเคียงข้าง
อารานิว
คนนะ
ส่วนนี้ส่วนทำมิวสิกส่วนนี้ก็เป็นตัวผม ที่เศร้า เหงา ไม่มีใครแล้วชีวิตนี้ โอ้โห นี่คือคนที่เมาครับ ช้ำรักจากปากใต้ มาดูดบุหรี่อยู่หน้าปั๊มเจ็ต ไอ้หน้าเซเว่นนะครับ นี่คือเซเว่นอีเลเว่น เขาคนนี้ชื่อเอครับ โดนเมียทิ้งมาแล้วห้าสิบสองปีครับ ส่วนคนนี้ก็โดนกระเทยทิ้งมาแล้วสามสิบแปดปีครับ ส่วนผมนี่แต่ก่อนเคยรอตูดหมาอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีหมาให้รอแล้วหงอย
เป็นเป็ดเลยเปล่า
เป่งเป็ดจ่องกึดเลย นี่รถผมเองครับคันขาวรถผม
ทำเป็นคุย กินหรือว่ายังไม่กินหรือวะ
อิ่มแล้ว นี่รถที่ยางแตกนะครับ เอยางนั่งเดียวยางแตกเลย
ถ่ายตอน
เมฆฝน ไปยืนอยู่บนฟ้า แค่ขอนางฟ้าเจ้าจงคอยให้พี่ปีนขึ้นไป ขอดูได้ชัดหน่อยได้ชัดๆหน่อย ถ่ายบ้างถ่ายบ้างดูบ้างดูบ้าง
กียาชิบหาย โอ้โหแม่ง มีกียาโอ้โหมีมีเซตมีเซต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ก็ไม่เอาสักที
เออ
แดงใบเล่
อืมอืม